รองเท้าแตะสำหรับสุภาพบุรุษรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025 ออกแบบมา เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยของผู้ชายยุคใหม่ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสีสันสะดุดตา และความสบายที่เหนือระดับได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศบราซิล และกำลังมาแรงในประเทศไทย ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงนำเข้าจากต่างประเทศ มีความทนทานแข็งแรง และป้องกันการสึกหรอได้เป็นอย่างดีพื้นรองเท้าออกแบบเป็นพิเศษด้วยเทคโนโลยีโฟม2ชั้น ช่วยลดแรงกระแทกและแรงกดทำให้คุณรู้สึกสบายเท้าเหมือนเดินบนก้อนเมฆไม่ว่าจะเดิน หรือยืนนานแค่ไหนก็ไม่เมื่อยล้าเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ นอกจากนี้รองเท้าแตะรุ่นนี้ยังโดดเด่นด้วยระบบระบายอากาศที่ยอดเยี่ยมช่วยดูดซับเหงื่อและรักษาความแห้งสบายของเท้า ป้องกันกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำให้คุณมั่นใจได้ตลอดทั้งวันพร้อมด้วยสายรัดที่ออกแบบมาอย่างดีกระชับพอดีกับเท้า ไม่หลุดลุ่ยง่าย และใช้งานได้สะดวกสบาย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษ เพื่อฉลองการเปิดตัวในประเทศไทย สั่งซื้อรองเท้าแตะรุ่นนี้วันนี้ รับส่วนลดสูงสุดถึง 10%ส่วนลด และจัดส่งฟรีถึงบ้านอย่าพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้สั่งซื้อเลย สินค้ามีจำนวนจำกัด